สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องดูดวงผึ้งน้อยนะคะเพื่อนๆทุกท่าน คลิปนี้เราจะมาทำนายกันนะคะว่าพระแม่กาลีอยากบอกอะไรเรา โดยไพ่จะแบ่งออกเป็นทั้งหมดสี่ใบค่ะ อ่ะ เรามาเลือกไพ่กันนะคะ ในส่วนของใบที่หนึ่ง ใบที่สอง ใบที่สาม แล้วก็ใบที่สี่ค่ะไม่แน่ใจเพื่อนๆเห็นครบ น่าจะครบเนาะ สี่ใบ อ่า นี่สี่ใบนะคะ ใบที่หนึ่ง นี่ใบที่หนึ่ง ใบที่สอง ใบที่สาม แล้วก็ใบที่สี่ค่ะ เลือกกันได้หรือยัง เพิ่งเลือกใบไหนนะ เพิ่งเลือกใบที่หนึ่งแล้วกันนะคะ อ่ะ เรามาฟังคำทำนายกัน พระแม่จ๋า อุ๊ย พระแม่บอกมันจบสิ้นแล้ว <laughs> มันสิ้นสุดแล้วนะคะ ก็มองว่าในสิ่งที่ปัญหาอุปสรรค หรืออะไรต่างๆ หรือบทบาทหน้าที่อะไรบางอย่างอะค่ะ มันจบไปแล้วนะคะ เออ มันก็คือพอเรา เขาเรียกว่าภารกิจที่ทำ เห็นปะ คือพระแม่กาลีอะค่ะ เอ่อ ท่านนะคะ อันนี้น่าจะเป็นตอนที่จุดๆๆอสูรนะคะ แล้วทีนี้คือมันเหมือนกับว่าอสูรตนนี้ได้รับพรจากพระศิวะว่าจุดๆๆไม่ตายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ ดังนั้นนะคะ เขาก็เลย ก็ ก็เลยทำให้มีเกิดเป็นภาพของพระแม่อุมาเป็นภาพพระแม่กาลีที่แบบว่ามาคอย เอ่อ เอาถ้วยอะค่ะ รองเลือดนะคะ เพื่อที่จะดื่มประมาณนั้น เพื่อให้ไม่ให้เกิดอสูรตนนี้อีกอะไรประมาณนั้นนะคะ ดังนั้นนะภารกิจหรือสิ่งที่ทำหรือสิ่งที่คิดนะคะ มองว่าจะสำเร็จค่ะ คือไพ่มันอย่างนี้ก็จริงนะ แต่ความเป็นจริงคือสำเร็จค่ะ แต่กว่าจะสำเร็จค่ะ ไม่ง่าย เพราะว่าท่านก็ต้องเอ่อแบ่งภาคถูกไหมคะ เพราะว่าพระแม่อุมาเนี่ยท่านก็จะไม่ใช่มาแนวแบบว่าเอ่อแบบเวียงเวียงวินวีหรือแบบว่าดุดันอ่าดังนั้นก็เลยต้องมีปางพระแม่กาลีที่จะมาจัดการอสูรหรือว่าเอ่อในส่วนของคนที่คิดร้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะต่อโลกมนุษย์ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ดังนั้นก็คือมองว่าจะสำเร็จนะคะ แต่ใช้เวลาบ้างเท่านั้นเอง คนที่เลือกใบที่สอง ตึ้งตึ้งตึ้งใบที่สองได้ในส่วนของ อ่า เขาบอกว่าท่านนะคะให้พรคุณนะคะ เอ่อ แต่ทีนี้บางทีอาจจะต้องมีในเรื่องของการ เขาเรียกว่าไป อะไรนะ เขา แต่ทีนี้คือเพิ่ง เพิ่งจำศัพท์ไม่ได้ค่ะ เห็นไหม มันจะมีในเรื่องของการนี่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  ที่ว่าเขาเวลาไปวัดแขกหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือไปแบบพวก เอ่อ ของพวกวัดทางทางแบบพวกทางอินเดียทางพราหมณ์พวกนี้ค่ะเขาจะมีอ่ะที่ว่าเออในการแบบขอพรอ่ะเออไปลองทำตรงนี้เสริมอะค่ะมันจะยิ่งทำให้คุณนะคะประสบความสำเร็จได้แล้วก็สื่อตรงถึงท่านได้ชัดเจนมากขึ้นนะคะ เพิ่งลืมไปเขาเรียกว่าอะไรพิธีอ่ะมาสำหรับท่านที่เริ่มใบที่สาม ก็จะมีในเรื่องของพระศิวะนะคะอ่ะถ้าเขาเรียกว่าบางอย่างเขาคุณต้องนิ่งคุณต้องใจเย็นคุณต้องแบบอาจจะมีการฝึกนั่งสมาธิอะไรอย่างเงี้ยค่ะยาวๆมันจะทำให้คุณนะคะมีความรู้แล้วก็ ประสบความสำเร็จได้โดยอาจจะมาจากการที่ว่าการให้ พระศิวะค่ะเป็นเทพที่ใจดีมาก ใครปฏิบัติใครเคารพท่านใครสวดมนต์ถึงท่าน ให้หมด <laughs> จริงๆนะเออให้จริงๆค่ะพระศิวะค่ะอย่าลืมเนี่ยค่ะใช่ไหม มันก็เลยทำให้บางทีแบบเกิด เกิดหลายๆอย่างเนี่ยจริงๆมันก็อาจจะเป็นเพราะว่าถ้าไม่มีมันก็จะไม่มีเรื่องราวนะคะอันนี้เหมือนกันพระศิวะท่านเป็นคนใจดีดังนั้นคือเอ่อขออะไรแบบว่าที่สมเหตุสมผลอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบเคารพท่านด้วยความ จริงใจศรัทธาค่ะก็จะได้เหมือนกันนี่ บอกให้ซื่อสัตย์ต่อความคิดนะคะส่วนใครที่เลือกใบที่สี่ว้าวใบที่สี่นี่นารีอุปถัมภ์ค่ะแปลว่าผู้หญิงค้ำจุนผู้หญิงให้เอ่ออะไรอะให้พลังเป็นลูกค้ารายใหญ่เจ้านายผู้หญิงเอ็นดูอะไรเงี้ยได้หมดเลยแล้วก็จะมองว่ามีโอกาสเจริญเติบโตก้าวหน้าได้ค่ะโอ้ยดีใจด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆทุกท่านจริงๆก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีหมดเนาะเนี่ยเป็นไพ่ที่ออกมาในในแง่แง่แง่บวกหมดเพียงแต่ว่าจะได้เอ่อจะได้ในส่วนของได้ง่ายได้ยากหรือว่าจะต้องทำหรือว่าจะต้องให้ก่อนเท่านั้นเองนะคะค่ะก็ขอบพระคุณมากๆเลยที่เพื่อนๆอยู่เป็นเพื่อนกันนะคะ ก็โอมเจมาตากาลีโอมเจมาตากาลีโอมเจมาตากาลีนะคะขอพรของพระแม่ กาลีนะคะช่วยดลบันดาลให้เพื่อนๆประสบแต่ชัยชนะอุปสรรคทั้งปวงนะคะก็ขอให้มีเงินมีทองมีแต่โชคลาภวาสนามีแต่สิ่งดีเข้ามานะคะไว้เจอกันใหม่นะขอบคุณมากนะคะก็ดูดวงก็ติดต่อได้นะคะนี่เพจดูดวงผึ้งน้อยค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ